หลายๆ คนที่เขายังไม่เข้าใจอะค่ะว่าม็อบเนี่ยมีทำไมมากันทำไม เราอยากบอกว่าทุกคนที่มาม็อบตอนนี้ค่ะ มาเพื่อต่อสู้เพื่อทุกคนในประเทศค่ะ เราเนี่ยต้องการให้ทุกคนได้รับความเท่าเทียม ต้องการให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วก็ที่คนบอกว่าม็อบมีท่อน้ำเลี้ยง จริงๆแล้วนะคะ ท่อน้ำเลี้ยงก็คือประชาชนนี่แหละค่ะเขาโอนช่วยกันค่ะ
ถ้าการเมืองดีเรามองถึงในเรื่องของปัจจัย4ที่อยู่อาศัยสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ซึ่งเรามองว่าทุกวันนี้สังคมไทยมันยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่ ถ้าเทียบระหว่างคนในกรุงเทพกับคนที่ต่างจังหวัด เราก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกัน ทั้งๆที่ภาษีหรืออะไรพวกนี้เขาต้องเสียในเลเวลที่เท่ากัน แต่ว่าคุณภาพชีวิตมันไม่เท่ากัน
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นแอดมินจากม็อบมีที่นอนค่ะ กลุ่มนี้เริ่มแรกเลยมันเกิดจากการที่มีการสลายการชุมนุมวันที่ 14 ตุลาค่ะ พวกเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้มีที่พักอะค่ะ เขามาเพื่อที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็รอสลายตอนเช้าเพื่อกลับ แต่กลายเป็นว่าพอถูกสลายก่อน หลายๆคนต้องเคว้งอะค่ะ เราก็เลยรีบตั้งกลุ่มขึ้นมา ณ ตอนแรกก็คือมีคนโพสต์ทวิตเพื่อมาช่วยเหลือ แล้วเราหลายๆคนก็ทักเข้าไปเพื่อช่วยอะค่ะ จริงๆ ตอนแรกก็จะจองให้แค่เช้าวันนั้น แต่สุดท้ายมาคิดว่าแล้วถ้าวันอื่นๆ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกล่ะ เราก็เลยตัดสินใจกันวันนั้นเลยค่ะว่าตั้ง account เลย แล้วก็ทำกันจริงจังเลยหาที่พักให้ทุกคนนะคะ
เราเห็นว่ามันไม่แฟร์เลยกับประชาชนต่างๆ ที่เขามานอนชุมนุมโดยที่มันไม่ได้มีความรุนแรงอะไรแล้ว เขาไม่สมควรที่จะได้รับสิ่งตอบแทนเหล่านั้นจากรัฐบาล อีกอย่างหนึ่งที่เราค่อนข้างที่จะ support ก็คือในเรื่องของความเสมอภาคความเท่าเทียมค่ะ ที่รัฐบาลควรจะให้กับประชาชนแต่ละฝ่าย
เรามองว่าการได้นอนหลับอย่างเต็มที่ในที่ที่ดีๆอะค่ะ จะทำให้เขามีแรงลุกขึ้นมาสู้
ตอนแรกที่เราทักเข้าไปเพื่อที่เราต้องการจะช่วยอ่ะเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำงานกันมาถึงจุดนี้ถึงทุกวันนี้ แล้วคือช่วงแรกพอเงินส่วนตัวหมดปุ๊บต้องเปิดรับบริจาคแล้วคนที่เขา support คือเยอะมาก มันแสดงให้เห็นว่าคนที่ต้องการ support อ่ะมีเยอะมากจริง ๆ แล้วเราคือคนที่สามารถจะช่วยได้ ก็รับช่วงต่อมาค่ะ มันก็เลยทำให้เรายังอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ ส่วนใหญ่จะมาพักเป็นช่วงเวลาระยะเวลาสั้น ๆ ค่ะ แต่ว่าจะมาเข้ามามีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ส่วนจำนวนเคสตอนนี้คิดว่ามากกว่า 500 คนแล้วค่ะ ที่มาอยู่กับเราค่ะ
เป็นเคสที่ท้าทาย เพราะว่าคุณลุงเนี่ยเล่นใช้โทรศัพท์ไม่เป็นเลยค่ะ แล้วก็มีคนที่เขาไปเจอเนี่ยเขาติดต่อผ่านเรามาให้ แล้วเขาก็พามาส่ง แล้วตอนเนี้ยคุณลุงอ่ะเขาอยากจะอยู่ต่อ อยู่ช่วยต่อ ดังนั้นอ่ะสิ่งที่เราต้องทำคือให้คนที่พักด้วยกันนะคะช่วยดูแลคุณลุง เวลาไปม็อบเนี้ยพวกเขาก็จะคอยนัดแนะจุดกับคุณลุง หรือบางทีก็ไปด้วยกัน นอกจากได้มาม็อบได้มาพัก เรายังเหมือนกับ ได้สร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นๆด้วยอะค่ะ add ไลน์ Official ค่ะ แจ้งชื่อ แจ้งอายุ จำนวนที่จะเข้าพัก เพศ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเราได้รับข้อมูลแล้ว เราก็จะติดต่อทางที่พักอะค่ะ แล้วก็จะส่งที่พัก ส่ง location ที่พัก หรือว่าอาจจะเป็นชื่อที่พักอะค่ะ เข้าไปให้อีกทีหนึ่ง ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นทีมงานอื่นๆ ขอบคุณทุกคนที่บริจาคเงินเข้ามาช่วยเรา แล้วก็รวมถึงคนที่ต้องการจะบริจาค แต่ว่าตอนนี้เราปิดรับอยู่ ขอบคุณน้ำใจทุกคนมากๆค่ะ
ใช่
แล้วก็ขอบคุณที่พัก หลายๆที่ที่เขาเลือกจะติดต่อเรามาก่อน แล้วก็หลายๆที่พักที่พอเห็นว่าเป็นม็อบ เขาจะดูแลดีขึ้น หรือว่าเขาอาจจะช่วยในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมอะค่ะ ตรงนี้ขอบคุณจริงๆสำหรับทุกคนที่มีส่วนร่วมกับม็อบมีที่นอนค่ะ ถ้าการเมืองดี ทุกคนจะขึ้นรถไฟฟ้าได้ ค่ารถไฟฟ้ามันจะต้องถูก แล้วก็เดินทางได้ทุกคน ถ้าการเมืองดี รถเมล์เราขึ้นไปตอนฝนตก เราจะไม่เสี่ยงเปียกฝนบนรถเมล์ค่ะ แล้วก็ถ้าการเมืองดีนะคะ ฟุตบาทอะค่ะ มันจะเรียบเท่ากันหมด ผู้พิการนะคะ เขาจะสามารถเดินบนฟุตบาทได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่าได้รับอันตรายอะค่ะ ถ้าการเมืองดีนะคะ ทุกๆคนนะคะ จะสามารถเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมค่ะ รวมถึงเรื่องการรักษาพยาบาลค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รัฐควรจะมอบให้ประชาชนทุกคนค่ะ จริงๆเราควรแก้ที่รัฐธรรมนูญก่อน เพราะว่าเป็นกฎหมายหลัก การถ้าเราแก้รัฐธรรมนูญเสร็จแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องย่อยเรื่องอื่นเนี่ย มันก็จะแก้ตามได้หมด